สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชีวิตนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อันนี้ วะดาวของเรารอบที่ผ่านมาเนาะทุกคน ที่เป็นจังไดล่ะพี่น้อง คือยังไงอ่ะมารูด4นะทุกคนมารูด4มาเจาะนะคะ มาเจาะ43นะคะ แล้วก็ ปกติมาฟัน2นะคะ มาฟัน2นะคะ มา2 2นะคะ ก็มานะคะ อูดูสิดาวตอง ตองจ๋าอะไรประมาณนี้เลย ตองจ๋าอะไรประมาณนี้ มานะคะ รอบต่อไปได้อะไรเอ่ย รอบต่อไปก็มาเลยนะคะมาเริ่มเลย VIP จะเขียนพิเศษอย่างเดียวเลยอ่ะ คือติดมาจากฮานอยอะไรอย่างงี้นะ VIP นะคะ แล้วก็ฟันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เจาะเลยนะคะ เจาะเดี๋ยวนะ เจาะ28นะคะ1 1ตัวนี้นะคะ1ก็10 14 10 14 17นะคะ แล้วก็03 06 09แล้วก็วินตรงนี้นะคะ20นะทุกคนนะจ๊ะ กันนะทุกคนกันนะคะกัน51 54 58เติม50ได้ไหมอ่ะ50ตรงนี้อ่ะทุกคนเนี่ย50ตรงนี้อ่ะโอ้ยพอ <laughs> อ่ะนะ ทุกคนจะคิดว่าหวยเยอะใช่ไหมแต่ถ้าวินแล้วเข้านี่ก็โอ้นะ เด่นนะคะเด่น ถ้าใครชอบเล่นตัวเด่นนะคะ4 6 8อย่าลืมวินกันนะคะใครเล่นตัวเด่นนะทุกคนใครเล่นตัวเด่นก็คือ40 43 47 62 65 69 8ก็81 84 87นะ คือใครชอบเล่นตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นเนาะใครมีทุนเล่นตัวเด่นเล่นตัวเด่นได้เลยนะคะ ตัวเด่นก็คือ4ก็4 40 4 43 47 6 62 65 69 8 81 84 87นะทุกคน มาเรามาวัดดวงกันอีกวัน เราคือเป็นนักผจญภัยนะคะเราเป็นนักสู้นะคะ <laughs> ประมาณนี้นะทุกคน นะคะ พฤหัส สดใส สอยดาวกันนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ